วันที่ 4 พฤศจิกายน 2564 นายสุจินต์ โสภาเส เกษตรอำเภออุบลรัตน์ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ประจำสำนักงานเกษตรอำเภออุบลรัตน์ ต้อนรับคณะทำงานการตรวจติดตามโครงการยกระดับแปลงใหญ่ด้วยเกษตรสมัยใหม่และเชื่อมโยงตลาด อำเภออุบลรัตน์ จังหวัดขอนแก่น โดยมีนางโสภาพร บุญไกรสอน หัวหน้าหน่วยตรวจสอบภายในจังหวัด เป็นประธานในการตรวจรับ พร้อมด้วย นางจันจิรา สายลอด หัวหน้ากลุ่มส่งเสริมและพัฒนาเกษตรกร สำนักงานเกษตรจังหวัดขอนแก่น นายสง่า แว่นแคว้น ผู้ช่วยจ่าจังหวัดขอนแก่น และคณะทำงาน เพื่อร่วมตรวจติดตามโครงการยกระดับแปลงใหญ่ โดยการตรวจติดตามในครั้งนี้ เพื่อให้ทราบถึงความก้าวหน้าในการทำงานของกลุ่มแปลงใหญ่ ภายในอำเภออุบลรัตน์ จังหวัดขอนแก่น พร้อมทั้งรับฟังปัญหาต่างๆ ของกลุ่ม และมีการแนะนำเกี่ยวกับการทำเอกสารเรื่องรายรับรายจ่ายให้กับกลุ่มแปลงใหญ่ด้วย